สวัสดีนะฮะ ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่ม มากันเยอะแล้วนะครับนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับมากันเต็มเลยนะทุกท่านนะ ตอนนี้ก็ประจำกันคนละจุดคนละล็อกแล้วนะครับ ส่วนรถดับเพลิงที่ฉีดน้ำเนาะ ก็รอประจำการอยู่ด้านโน้นนะฮะ ก็ขอบคุณทางด้านนะครับ อบต.นะครับที่สนับสนุน นะครับรถ ฉีดน้ำให้กับ ชาวบ้านนะตอนนี้ก็มาดูนะครับว่า <coughs> ขออภัยครับผม ว่าทำอะไรถึงไหนกันยังไงเนาะนะครับตอนนี้นะครับผม นี่ฮะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผม ค่อยๆขัดค่อยๆถูไป พอขัดแล้วถูแล้วก็ดูสวยดูงามขึ้นมาเลยเนาะ นะครับนี่เป็นขั้นตอนแรกขัดมันจะยากตอนขัดนะครับตอนทานี่ แป๊บเดียวเนาะนะครับทานี่แป๊บเดียว เนี่ยพอขัดแล้วก็เริ่มดูแตกต่างกันแล้วนะครับท่านสวยงาม นะครับตัวนี้ก็ โน่นฮะคนก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้รถฉีดน้ำก็ฉีด อ่าลบก่อนลบก่อน <laughs> อ่าลบก่อน นาน พอขัดแล้วฉีดน้ำนี่สวยเลยนะครับ โอ้งามงาม นี่ฮะ น่ะล็อก โอ้เห็นไหมตะไคร่เริ่มไหลลงแล้วนะครับสีกองอยู่ข้างล่างตรงพื้น สวยเลยนะครับ เอาหลังจากรถผ่านไปแล้วนะฮะก็ กลับเข้ามาขัดต่อนะฮะสองรอบสามรอบเนาะทุกท่าน จนกว่าจะ สะอาดที่สุดเนาะนะครับตะคงตะไคร่น้ำนะครับ เวลาทาสีไปเนี่ยมันจะลอกนะครับถ้าไม่ขัดพวกนี้นะฮะ นี่ฮะทั้งพระทั้งเณรท่านก็นะครับมาช่วยกันนะฮะทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นงาน ของวัดเลยนะครับ อืม อ่ะนี่ฮะ ตอนนี้ก็นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งฝั่งนะฮะตอนนี้ ชาวบ้านก็ย้ายมาอีกหนึ่งฝั่งนะทุกท่านฝั่งโน้นรอ ลงน้ำยาแล้วก็ทาสีนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม